วันนี้ที่ศาลาการประเรียนวัดทุ่งนางแก้ว อำเภอละงู จังหวัดสตูล พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา โปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย เชิญถุงยังชีพพระราชทานไปช่วยเหลือพระภิกษุและประชาชน ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสตูล โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเป็นผู้แทนรับมอบถุงยังชีพพระราชทาน เพื่อนำไปมอบแก่ผู้ประสบภัยในพื้นที่ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น จากนั้นเชิญถุงยังชีพพระราชทานไปมอบแก่ผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่อำเภอละงู ที่ได้รับผลกระทบจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักถึงหนักมาก บางพื้นที่เป็นเหตุให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน ประกอบกับน้ำป่าไหลหลากจากเทือกเขาบรรทัดทำให้พื้นที่แนวเทือกเขาเกิดน้ำท่วมฉับพลัน อีกทั้งได้รับมวลน้ำจากจังหวัดสงขลาและพัทลุงที่ไหลมาสมทบทำให้ประชาชนในพื้นที่อำเภอละงูได้รับผลกระทบ 4 ตำบลรวม 1,338 ครัวเรือน ขณะนี้สถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติแล้ว